พระพุทธศาสนาจึงยังคงเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นที่เคารพบูชาเป็นศรัทธาของปวงชนต่อมา โดยพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ยังได้ต่อยอดดูแลพระศาสนาอย่างไม่เสื่อมคลาย มาถึงวันนี้ที่พระพุทธศาสนายังคงสถิตสถาพรดำรงอยู่ด้วยพระบารมีแห่งบูรพมหากษัตริย์ไทย จนถึงในรัชสมัยปัจจุบัน แห่งรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเล็งเห็นความทุกข์ที่มีอยู่ในจิตใจของปวงประชา ที่ยังหาทางออกไม่ได้ ประดุจดั่งคนที่ลอยคออยู่กลางทะเลไม่เห็นฝั่ง พระองค์ในฐานะเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกจึงทรงศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา จนเป็นผลประจักษ์แก่พระองค์เอง ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานหลักอริยสัจนี้แก่ประชาชนของพระองค์ ผ่านหลักสูตรธรรมนาวาวัง เรือใหญ่แห่งปัญญาที่จะนำพาผู้คนให้พ้นจากห้วงวัฏฏะอันเคว้งคว้าง สู่ฝั่งอันเกษม คือพระนิพพาน เพื่อให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ได้เข้าถึงหนทางแห่งการดับทุกข์ และพบกับความสุขสงบจากภายในที่แท้จริง อันเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตที่มั่นคง และเจริญรุ่งเรือง ตามรอยธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังพระราชปณิธาน เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป